ดรนภัสวรรณแก้วหลวง อาจารย์และพยาบาลวิชาชีพที่เมืองเบลมอนต์คันทรี รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา และเพื่อนๆพยาบาล ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือหน่วยงานสาธารณสุขของสหรัฐ ฉีดวัคซีนให้ประชาชนในท้องถิ่นแบบ drive thru ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ ลบสององศาเซลเซียส
ทุลักทุเลมาก เสร็จแล้วก็มือเราก็จะแข็งแล้วค่ะ เริ่มแข็งแล้ว เพราะว่าจะต้องแบบจดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เริ่มจะแข็งแล้ว อ่า เขาก็พอเสร็จแล้วเขาก็เปิดค่ะ บางคนก็ใส่เสื้อหนามากนะคะ ขนาดนั่งอยู่ในรถนะคะ เขาก็ใส่กันหลายตัว เพราะว่าเขาก็อายุเยอะกันแล้วนะคะ
อาจารย์นภัสวรรณบอกว่าตัวเธออยู่ในคนกลุ่มแรกคือบุคลากรทางการแพทย์ และกลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป ที่จะได้รับวัคซีนกลุ่มแรก วัคซีนที่ใช้ในอเมริกาขณะนี้มาจากบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นา ต้องฉีดให้ครบ สอง โดส ในระยะเวลาที่แตกต่างกัน
ไฟเซอร์เนี่ยนะคะ ห่างจากเข็มแรกเนี่ย ยี่สิบเอ็ด วัน เป๊ะเลยนะคะ ก็คืออย่างของพี่เนี่ย
ค่ะ
คือมาฉีดตอนเขานัดตอน สิบเอ็ด โมง พอ สาม อาทิตย์หน้า สิบเอ็ด โมงต้องมาละ ต้องมาฉีดนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือก็จะเหมือนกันก็อาจจะเป็นใน ในอีก ยี่สิบเอ็ด วันหลังฉีดนะคะ เขาจะต้องตามมา แล้วก็เราจะไม่ข้ามนะคะ ถ้าคนไหนได้ฉีดไฟเซอร์ก็ต้องเป็นไฟเซอร์ ถ้าเกิดคนไหนฉีดโมเดอร์นาก็ต้องเป็นโมเดอร์นานะคะ
ค่ะ
การฉีดวัคซีนในสภาพอากาศที่หนาวเหน็บท่ามกลางโรคระบาดไม่ใช่เรื่องง่าย บุคลากรทางการแพทย์ต้องดูแลตัวเอง ขณะเดียวกันต้องศึกษาการใช้วัคซีนให้เข้าใจ ทั้งการผสมและช่วงเวลาของการเก็บรักษา
เขาจะเก็บไว้ที่อุณหภูมิลบ เอ่อ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องถุงมือล้วงเข้าไปเปิดกล่องนะคะ มันเป็นเหมือนน้ำแข็ง อ่า แห้งอะนะคะ แล้วก็จะมีตัววัดอุณหภูมิรักษาอุณหภูมิที่อยู่ในกล่องนะคะ
ค่ะ อืม
อันที่เราออกมาแล้วมาตั้งไว้ตรงนั้นน่ะ ถ้าเราไม่ผสมอะไรเลยนะคะ สองชั่วโมง ไอ้ไฟเซอร์เนี่ย
อืม
มันจะหมดอายุ เราต้องทิ้ง
อืม
มันก็จะมีขวดของ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์นะคะ ที่เขาเอามาให้
ค่ะ น้ำเกลือนะคะ
อันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
เกลือค่ะ เราก็ต้องดูดออกมา หนึ่งจุดแปด
อืม
ซีซี ตามคำแนะนำของ ซี ดี ซี นะคะ แล้วก็เอาไปผสม
ค่ะ
ซึ่งไอตัวที่ผสมแล้วเนี่ย มันจะอยู่ได้ หก ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะ หกชั่ว ภายใน หก ชั่วโมง หกถึงแปด ชั่วโมง จำไม่ได้แล้วนะคะ หก ชั่วโมง เราต้องฉีด
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะอืม
เราต้องฉีด
อืม
ให้หมดนะคะ ถ้าเกิดไม่ฉีดเราก็ต้องทิ้ง เราก็เสียดายวัคซีนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งในขวดหนึ่งเนี่ย เราจะดูดออกมาได้แค่หก อ่า
อืม หกโดส
หก
ค่ะ
คน หก หกโดสนะคะ
อาจารย์ณภัสวรรณบอกว่าข้อดีของวัคซีนทั้งสองชนิดคือสามารถนำมาใช้ได้ทันที แต่ข้อเสียคือคนที่อยู่ห่างไกลจะได้รับวัคซีนยากขึ้น ส่วนอาการแพ้วัคซีนพบว่าอาจมีบ้างเป็นบางส่วน แต่พบในจำนวนที่น้อย
ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็จะมีประมาณ
ค่ะ
สองทุ่ม ก็จะมีปวดแขนนิดหน่อย ไม่ได้ปวดหัว
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรเลย ก็สบายดี
ค่ะ อ๋อ
นะคะอันนี้คือเข็มแรก
ค่ะ อืม
แต่พอโดนเข็มที่ สอง นะคะ พอ <chuckles> เสร็จเรียบร้อย ปวดแขนนี่ปวดมากนะคะ แล้วก็รู้สึก
อืม
ครั่นเนื้อครั่นตัว มันก็เลยทำให้เราอ่อนเพลีย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ปกติ ถ้าแพ้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะเริ่มหายใจติดขัด
อืม
ผื่นแดงขึ้น นี่ก็คือการแพ้อย่างรุนแรงแล้ว
อืม
นี่เลยค่ะ
Epinephrine
<chuckles> Epinephrine Pen ปักเข้าไปเลย
อ๋อ
นะคะ ภายใน สิบห้า นาทีนี่แหละที่อาการ
อืม
เริ่มแรกที่ ที่จะเป็นอะนะคะ ที่จะมีอาการแพ้
หลังรับวัคซีนครบทั้งสองโดส ภูมิคุ้มกันจะขึ้นในสองสัปดาห์ แต่เพื่อความไม่ประมาทยังคงปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด เพราะมีโอกาสติดโรค ห้าเปอร์เซ็นต์ และยังไม่มีวิจัยว่าผู้รับวัคซีนจะไม่เป็นพาหะนำโรคมาให้คนในครอบครัว เพราะเด็กต่ำกว่า สิบหก ปี ในขณะนี้ยังไม่สามารถรับวัคซีนได้ มณีนาถอ่อนพนา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน